สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน หรือ สรพ.ก่อตั้งขึ้นจากการวิจัยกลไกส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล ซึ่งอยู่ภายใต้สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข หรือ สวรส เมื่อปีพุทธศักราช 2540 และเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ได้จัดตั้งเป็นสถาบันพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาล หรือ พรพ.โดยมีบทบาทสำคัญในการประเมินและรับรองคุณภาพโรงพยาบาล เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาระบบบริการสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ภายใต้หลักการที่สำคัญคือ องค์กรที่เป็นกลาง มีความน่าเชื่อถือ คล่องตัว มีการดำเนินการบนพื้นฐานวิชาการ สอดคล้องกับบริบทสาธารณสุขและวัฒนธรรมของประเทศ การดำเนินงานของสถาบันมีการพัฒนาก้าวหน้ามาโดยลำดับ จนมีการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อจัดตั้งสถาบันเป็น สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน เมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2552 ซึ่งในพระราชกฤษฎีกาได้กำหนดให้สถาบันมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ ดำเนินการประเมินระบบงานและรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล ตลอดจนกำหนดมาตรฐานของสถานพยาบาล เพื่อใช้เป็นแนวทางการประเมินการพัฒนาและการรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล รวบรวมข้อมูล ศึกษา วิเคราะห์ และจัดทำข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพของสถานพยาบาล ส่งเสริม สนับสนุนให้เกิดกลไกในการพัฒนาระบบการให้บริการที่ดี มีคุณภาพ และสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของสถานพยาบาลอย่างเป็นระบบ ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินการเผยแพร่องค์ความรู้และการให้บริการ การเข้าถึงและใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการประเมิน การพัฒนา และการรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ องค์การหรือหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนภาคเอกชนที่ดำเนินการเกี่ยวกับการประเมิน การพัฒนา และการรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล จัดทำหลักสูตรและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาล ให้เกิดความเข้าใจกระบวนการเกี่ยวกับการประเมิน การพัฒนาและการรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล เพื่อให้สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด สถาบันจึงได้กำหนดพันธกิจขององค์กร คือ ส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพของระบบบริการสุขภาพ โดยใช้การประเมินตนเอง การเยี่ยมสำรวจจากภายนอก การรับรองกระบวนการคุณภาพ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นกลไกกระตุ้น โดยมีการดำเนินงานผ่านยุทธศาสตร์ 4 ด้าน คือ 1. ยุทธศาสตร์ความร่วมมือเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ 2. ยุทธศาสตร์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง 3. ยุทธศาสตร์การประเมินและรับรองอย่างมีคุณค่า 4. ยุทธศาสตร์องค์กรแห่งความเป็นเลิศ นอกจากบทบาทในการขับเคลื่อนการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัยในระดับประเทศ จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว สถาบันยังมีบทบาทและได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงในเวทีระดับนานาชาติด้วย โดยในปัจจุบันสถาบันได้รับการรับรองในด้าน Standards และ Organization จาก ISQua หรือ International Society for Quality in Healthcare ซึ่งเป็นองค์กรสากลที่ให้การรับรองหน่วยงานที่ไปรับรองสถานพยาบาลในประเทศต่างๆทั่วโลก ดังนั้นจึงเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นว่า สถานพยาบาลในประเทศที่ได้รับการรับรองจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วย ปัจจุบัน สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน ยังคงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนการพัฒนาองค์ความรู้ และกระบวนการที่เกี่ยวกับคุณภาพและความปลอดภัยในสถานพยาบาลทั่วประเทศ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งนี้เพื่อสร้างเสริมให้ประเทศไทยมีบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐาน เป็นที่ไว้วางใจของสังคม โดยสรพ.มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมวัฒนธรรมคุณภาพ หรือ Change Catalyst